สวัสดีค่ะเพื่อนๆเราวันนี้เรามากินกาแฟ ร้านกาแฟหน้ายักษ์นะคะ เมนูแนะนำของที่นี่คือ dark โกโก้ค่ะ จะเป็นตัวนี้ เพื่อนๆจะเห็นไหม เป็นตัวนี้ค่ะ dark โกโก้เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองชิม dark โกโก้กันนะคะ วันนี้ที่เรากินนะคะ จะเป็นโกโก้แบบบุฟเฟ่ต์นะคะ ร้านกาแฟหน้ายักษ์เขาจะมีตัวท็อปปิ้งให้เราเลือกใส่นะคะ ก็มีชานมไข่มุก มีตัว fruit salad อย่างนี้นะคะ ไข่ปลา ก็เป็นแบบนี้ อันนี้คือเลือกตักตามได้ แล้วแต่ใจอยากจะใส่เลยค่ะ นี่ค่ะ มีตัวนี้ ราคาอยู่ที่ 60 บาทนะคะ อันนี้เป็นมุก ขาวดำนะคะ แล้วก็มีตัวคอนเฟลกอันนี้ตักแล้วแต่เราจะใส่เลยค่ะ ได้แล้วค่ะ